สบายดีพี่น้องมากินข้าวเช้านำแม่หมอนเด้อพี่น้องเอ้ยซุปหน่อไม้ <laughs> แล้วก็แกงปลาทูพี่น้องตักกินกับซุปหน่อไม้มาเด้อเลย <laughs> สบายดีพี่น้อง FC ที่ฮักแพงทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศ มากินข้าวเช้าแม่หมอนเด้อแม่หมอนซุปหน่อไม้เด้อแล้วก็แกงปลาทูตักกินกับหมักถั่วหมักเขือหมักแตงมาเด้อลูกๆหลานๆทั้งเมืองนอกลูกหลานทั้งเมืองไทยเข้ากันเด้อเพื่อนทั้งเมืองนอกเพื่อนทั้งเมืองไทยมาเด้อเฮ้ยกินนำกันเด้อเล็กซาลี่แม็กกี้คิมเขาเอ่ยเด้อล่ะเด้อไอ้ซ้อนเด้อเป้าเขาน้องเด้อโน้ตเขาแม่เด้อล่ะเด้อกินข้าวสวยสวยแหละบ่มันเศร้าดอกพี่น้องเพื่อเฮ็ดหันเฮ็ดนี่สวยไปทำการบ้านนั่นมาไปทางไหนเออนี่ก็จะไปกินดองเขาเด้กินดองร้านเมไซเด้เราไม่ได้บอกจะว่าบ้านศรีวิไลกินดองร้านทรายดาวร้านทรายเมไซ11 โมงเออเราเห็นเจ้าจะอัดตู
มันคิดว่า
เราเห็นแล้วบอกอยู่
สบายดีพี่น้องมากินข้าวตอนเช้านำกันเด้อสุกแล้วใหม่สิเป็นตาแซ่บเลยเนี่ย
ก็แม่ก็แซ่บแกงปลาทูก็แซ่บแซ่บทุกอย่างแม่เห็ดแซ่บหมด
ตักมันเป็นตอนนี้เด้อพี่น้อง
รักแบบนั้นแหละมันจะง่ายกินแม่มอนจะไปกินดองร้านทรายแม่ไซเด้อพี่น้องเด้อเพิ่นมาบอก11 โมงตอนนี้ก็9 โมงกว่าเนาะพอดีเห็นหันเห็นนี้แล้วโหลดคลิปแล้วรีบไปต่อแกงปลาทูธรรมแซ่บแสนแกงปลาทูแซ่บน้องเลยให้บ่แซ่บแซ่บผู้เดียว <laughs> บ่ได้กินน้ำแม่มอนบ่เชื่อดอกเนาะ <laughs> บ่เชื่อดอกบ่ได้กินน้ำ <laughs> แซ่บผู้เดียวซะเด้อแม่มอนเอ้ย <laughs> ตัวเองเฮ็ดกับตัวเองแซ่บ ย่องตัวเองนะพี่น้อง นี่ไปย่องตัวเอง กำลังใจ ใส่เสื้อลูกสาวซื้อให้ สินลูกสาวซื้อให้ไปดองหมดนี่
พี่บัว
งามบ่ไม่ใส่คืออยู่บ่ งามบ่ไม่ใส่นี่
งาม ตาลูกสาวใช้เด่น
ไปตลาด อยู่สมเหมือนลูกสบายกินยังสบาย ต้องเห็นกับเขา เรียกลูกมากินลูก ดังพื้นดังไฟง่าย เครื่องทาน ปลาทูตัวใหญ่แกงแซ่บ ชื่นลาย
สองลูก
เพิ่งจะไปกินสุปหน่อไม้ คือหาพันกีบกะบักละลาย ฮ้อนพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกจักเถื่อ โพด โพดว่าฝน จักไปทางใดหมด
วันนี้น้องสิว่าเนาะ ค่ะ
ก็เขาเรื่องว่าลงทำเรียนตัวเรียนนะครูบอกไม่ร้ายพักจักมื้อก็บอกพี่น้องไป เพียงพักเรียนเลยเด้อพี่น้องเอ้ยให้พี่มื้อพี่มื้อ พี่น้อง
วันที่5เดือน5ค่ะ
มื้อนี้ที่ชอบหาแม่นบ่ ที่ชอบหามัน ก็แสดงว่า วันที่5เดือน5ก็ เจ้าก็พัก10มื้อ
10 มื้อหนึ่ง
10มื้อ วันที่5ก็เข้าเลย ก็สิเบิดเดือนเลยเด้อ มันก็ไปสิมันเรียกหามื้อก็เบิดเดือนอ่ะ 10มื้อ มื้อที่10ก็เข้า
บางเฮ็ดอื่นน่ะโดนโดน เลย
โรงเรียนประถมหันฮอดเดือน9โรงเรียนในบ้านนี่ ที่1เดือน9เขาเข้า กินข้าวก็อย่าปากเหียคอพี่น้อง มีคนจมขวัญ คนจมขวัญไม่มอน กินข้าวก็เหียปากเหียคอ มันปลาแซ่บ ปลาทูนี่แซ่บ ออกไปแล้วก็อยากเข้า เข้าบ่ได้บัดนี้ เรียบร้อยเรียบร้อยหั่นแหละ ก็กินอึ่งมาไข่ก็แพงแพงอึ่งก็ได้
จักพัน
โล50,000
อึ่งหายาก ขุกเอาก็
โลหนึ่งฮอดบ่10โต มันหนัก
นักแต่ไข่มันนั่นแหล้ว ทางมันคุก
อย่างกินกาแฟโต
หาโต้บอก
แปดเก้าโตก็ฮอดแล้วโล ใครมันเข้ามาเนี่ย มันจะเข้าใครมันเข้ามา
เบิ่งเสือ
นะทุกเกมันผลิต
ถูกแล้ว แก่แล้วบ่ไม่น่าอยู่บ่
ไก่อีกนิดนึงตับเลย
แซ่แซ่อันน่ะ แซ่ผ้าปิดปาก
เอาว่าจะมา
เอามาซีมเบิ่งหมักสลี <laughs> กระเบิ้นปิดหมักสลีต้มพี่น้อง ไปว่ามันแก่แล้วนะกินได้ละ ปลูกก็ได้กิน ทำจะขายดอก ยายพี่ยายน้องเพิ่นไก่เพิ่นทัด หมดละ ขายได้พอเท่าใดเนาะ ยายพี่ยายน้องกินดีกว่า จะได้บุญ เจ็บเป็นอุ่นคำคืนกับพ่อจะมีผู้เบิ่ง กินไปปลามา เพิ่นเบิ่งโตโตเบิ่งเพิ่น ความสามัคคีนะพี่น้อง คนเฮาอยู่ใกล้กันมีความสามัคคีหักกันแพงกัน ได้หยังก็แบ่งปันกันกิน ได้มัสลีถ้าเบิ่นต้มพี่น้อง <laughs> ฮักต้มนะ
ก็หวานอยู่ได้แหละมันอ่อน
เบิ่งแกให้พี่น้องเบิ่งก่อนแกในให้พี่น้องเบิ่งกันนี่เด้พี่น้อง เด้
ให้ขาว
ในงามอยู่ได้มักสลีขาวมักสลีข้าวเหนียวพี่น้อง เอาคลิปนี้กับแม่มอลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ Subscribe ส่องน้องน้ำพิงยายหมอนเด้ออย่าลืมฝากส่องสาลีตาแว่น ยายสอนพาเพลินเสนอกินแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย